ถ้าเกิดว่าเราใส่ของที่เขาเรียกว่าสมองนะให้กับนกอ่ะก็คือว่าหรือว่ารี mana นะนกมันจะมี mana ไงแล้วมันก็จะสามารถที่จะใช้ item ได้ด้วยนะ
ก็มากดบาเรียให้คิดว่า ดอนดอนโหล
มันมึนจังวะเหี้ย
ไปไหน เฮ้ยกูให้กูแบกเอาได้ปะ
ก็ว่ากันว่าด้วยเรื่องของนกส่งของนะครับผมในราคาสองร้อยบาทร้านขายของใครๆก็สามารถซื้อเป็นเจ้าของได้นะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ของที่เขาเรียกว่าสมองนะให้กับนกอ่ะก็คือว่าหรือว่ารี mana นะนกมันจะมี mana ไงแล้วมันก็จะสามารถที่จะใช้ item ได้ด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมก็ดู ผมใส่รี mana ให้กับนกของผมใช่ไหมแล้วก็ เอานี่นี่เดี๋ยวรอดูนะให้มันมาเป็นตัวนกก่อนตอนนี้ผมเล่นเป็น Ophelia เนาะตอนนี้ก็เอา Ophelia สลับนกด้วยตัวนกผมเนี่ยก็จะมีเป็น ดูดเลือดนะดูดเลือดที่มันเป็นอัปเกรดของดูดเลือดหมู่เนาะแล้วก็เป็นเหมือนกับอ่าสามารถกระโดดเพื่อนไปได้นะนะใช้ในการวอล
มานาหมดแล้วมานาหมด ไปเกิด
แล้วก็ รี mana ครับแล้วก็ฮิวให้เพื่อนนะสุดท้ายรู้สึกว่าจะเป็นลูกบล็อก
เรียป้อมเดียวไอ้สัส
ไม่ได้ไม่ถอยไม่ได้ไม่ถอย
ใหญ่ครับเอาไว้กดเพื่อทำให้เกาะกายภาพให้กับเพื่อนได้เห็นไหม
เอ้ยกูมาอยู่ดอนไหนมันปะวะ
นกนี่จะมีความสามารถติดตัวสองอย่างนะก็คือ วิ่งเร็วนะบินไวด้วยแล้วก็
โอ้ยใหญ่มาแล้ววะ
เป็นอมตะในชั่วขณะหนึ่งนะครับผมก็ถ้าซื้อรองเท้าให้นกนกก็บินไวด้วยขึ้นด้วยนะเออเอาดิ
ไม่ตอนแรกผลวิ่งไปแล้วไง ตายเอง
เห็นไหมก็ประมาณนี้นะ
ไอ้เหี้ยใคร
นกก็เป็น unit unit หนึ่งที่สามารถถ้าใส่ Codex ให้นกก็ฉีดได้ด้วย